ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกบทบาทของผู้หญิงก็ยังคงเป็นเรื่องที่ผสมผสานระหว่างความรับผิดชอบในงานนอกบ้านและงานภายในครอบครัว ปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงนั้นต้องทำงานหนักกว่าผู้ชายก็มีหลายอย่าง ตั้งแต่ความยากจนทางเศรษฐกิจ จนไปถึงบทบาททางสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งในบางประเทศก็แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงยังคงถูกคาดหวังให้ทำงานในหลายมิติ และต้องรับภาระมากกว่าผู้ชาย โดยในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่ามีประเทศไหนบ้างที่ผู้หญิงต้องเผชิญกับภาระงานอย่างหนัก แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะครับ อินเดีย อินเดียเนี่ยมีโครงสร้างทางสังคมที่ยังคงยึดมั่นกับบทบาทตามเพศแบบดั้งเดิม ผู้หญิงในชนบทต้องทำงานหนักมากในด้านเกษตรกรรมและงานบ้าน นอกจากนั้นก็ยังต้องดูแลครอบครัวและลูกๆของเขาด้วย เนื่องจากการขาดการสนับสนุนทางสังคมในการแบ่งเบาภาระหน้าที่ งานในภาคการเกษตรนะครับก็มักจะเป็นงานที่ใช้แรงงานหนัก ซึ่งมักจะตกอยู่ในมือของผู้หญิง อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องของโอกาสทางการศึกษาและการทำงานนอกบ้านที่ยังคงมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่มาก โดยผู้หญิงในชนบทอินเดียต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อทำงานในไร่ และเมื่อกลับถึงบ้านก็ต้องทำงานบ้าน ดูแลในเรื่องของอาหารทำความสะอาด และดูแลเด็กๆทำให้พวกเธอนะครับแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย นอกจากนี้ยังมีงานเก็บเกี่ยวที่ต้องทำหลายชั่วโมงในสภาพอากาศที่ร้อนจัด และขาดการสนับสนุนจากรัฐบาลในการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นน้ำสะอาดและไฟฟ้าทำให้งานบ้านยิ่งใช้เวลาและแรงมากยิ่งขึ้น เนปาล ในประเทศเนปาลการทำฟาร์มและงานในครัวเรือนนั้นตกอยู่กับผู้หญิงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ซึ่งก็มีความยากจนสูง และยังคงมีค่านิยมแบบปิตาธิปไตย ผู้หญิงในเนปาลเนี่ยต้องทำงานหนักทั้งในด้านของการเกษตรและการดูแลครอบครัว เพราะว่าผู้ชายในหลายครอบครัวก็มักจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เพื่อนำรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัว ก็เลยทำให้ผู้หญิงนั้นต้องรับบทบาทเป็นทั้งแม่บ้านและผู้หาเลี้ยงครอบครัวในเวลาเดียวกัน ซึ่งผู้หญิงในเนปาลนะครับต้องตื่นเช้าทำงานในฟาร์ม ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และเก็บเกี่ยวผลผลิต จากนั้นพวกเธอก็กลับบ้านทำอาหารทำงานบ้านและดูแลลูกๆ ซึ่งบางบ้านก็อาจจะมีผู้สูงอายุให้ดูแลด้วย นอกจากนั้นพวกเธอยังต้องรับภาระในเรื่องของการดูแลสัตว์ อย่างเช่นเลี้ยงวัว ควาย และก็การตัดฟืนเพื่อนำมาใช้ภายในบ้าน สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้พวกเธอเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย ปากีสถาน ในปากีสถานผู้หญิงโดยเฉพาะในชนบทเนี่ยต้องทำงานในภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรม แต่ยังคงเผชิญกับความไม่เท่าเทียมทางเพศทำให้พวกเธอเนี่ยได้รับค่าจ้างน้อยกว่า และไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจในครอบครัว ซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นผู้ดูแลบ้านและเด็กเท่านั้น โดยเป็นการเพิ่มภาระงานให้กับพวกเธอไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงในชนบทของปากีสถานนั้นต้องทำงานเกษตรกรรม เช่นการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ และการเก็บเกี่ยว นอกจากนี้นะครับก็ยังต้องรับผิดชอบงานบ้าน เช่นการทำอาหาร ทำความสะอาด และดูแลเด็กๆด้วย ไนจีเรีย ไนจีเรียเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแบบเกษตรกรรม และยังมีอัตราความยากจนที่สูงมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ซึ่งผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานทั้งในฟาร์มและในบ้าน และความไม่เท่าเทียมทางเพศก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผู้หญิงมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและอาชีพที่น้อยกว่าผู้ชาย โดยผู้หญิงไนจีเรียเนี่ยต้องทำงานหนักในภาคการเกษตร เนื่องจากขาดเทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่ช่วยลดภาระ อีกทั้งยังต้องแบกรับงานบ้านอย่างเช่นการหาน้ำและการทำอาหาร ซึ่งก็ใช้เวลาที่นานมาก ผู้หญิงไนจีเรียต้องเดินทางไกลเพื่อหาน้ำและฟืน เนื่องจากพื้นที่ชนบทขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานอย่างน้ำดื่มที่สะอาด โดยงานภายในฟาร์มเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยการปลูกพืช การเก็บเกี่ยว โดยมักจะใช้แรงงานมาก และเครื่องมือที่ใช้นั้นก็ยังล้าสมัยด้วย ทำให้พวกผู้หญิงเนี่ยต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันในการทำงานเหล่านี้ ซึ่งเมื่อกลับถึงบ้านแล้วผู้หญิงไนจีเรียก็ยังต้องทำงานบ้าน อย่างเช่นการทำอาหาร การซักผ้า และการดูแลครอบครัว โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีการช่วยเหลือจากสมาชิกในครอบครัวหรือว่าสังคมในการแบ่งเบาภาระงานนี้ ฟิลิปปินส์ ในฟิลิปปินส์ผู้หญิงเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการทำงานในภาคการส่งออกแรงงานนอกประเทศ โดยเฉพาะการทำงานเป็นแม่บ้านและพยาบาลในต่างประเทศ แม้ว่าจะส่งรายได้กลับประเทศมาก แต่พวกเธอนั้นก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาการทำงานหนักและการขาดสิทธิทางแรงงาน ในขณะเดียวกันผู้หญิงที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็มักทำงานในภาคบริการและภาคเกษตรกรรม รวมไปถึงต้องรับผิดชอบงานบ้านและการดูแลครอบครัวไปพร้อมกันด้วย ซึ่งผู้หญิงฟิลิปปินส์ที่ทำงานในต่างประเทศก็มักจะต้องทำงานหนักหลายชั่วโมงต่อวัน โดยเฉพาะในการทำงานเป็นแม่บ้าน ซึ่งต้องดูแลทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด ทำอาหาร และดูแลเด็กๆ ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็มักจะทำงานในภาคการบริการ เช่นการเป็นพนักงานโรงแรม หรือว่าทำงานในโรงงานเสื้อผ้า ซึ่งก็เป็นงานที่ต้องใช้แรงมาก และได้รับค่าจ้างที่ต่ำกว่าปกติ นอกจากนี้พวกเธอยังต้องทำงานบ้านและดูแลครอบครัวหลังจากที่ทำงานมาทั้งวัน จีน แม้ว่าจีนเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ผู้หญิงก็ยังคงต้องเผชิญกับความกดดันในเรื่องของการทำงานทั้งในบ้านและในที่ทำงาน ผู้หญิงในจีนเนี่ยมักทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานมาก เช่นการผลิตเสื้อผ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นงานที่ต้องทำหลายชั่วโมงติดต่อกันหลายวัน นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมที่ผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นผู้ดูแลบ้านและครอบครัวทำให้พวกเธอต้องทำงาน2เท่า โดยผู้หญิงจีนที่ทำงานในโรงงานต้องทำงานหลายชั่วโมงต่อวันในสภาพแวดล้อมที่ใช้แรงงานอย่างหนัก โดยเฉพาะในเมืองอุตสาหกรรมที่มีโรงงานผลิตสินค้าจำนวนมาก งานในโรงงานก็มักจะเป็นงานที่ต้องทำงานในสายการผลิต ซึ่งก็ต้องยืนเป็นเวลานานและทำงานซ้ำๆไปตลอดทั้งวัน และเมื่อกลับถึงบ้านผู้หญิงจีนยังต้องรับผิดชอบงานบ้าน ดูแลลูกๆ และก็ผู้สูงอายุด้วย ซึ่งก็เป็นภาระเพิ่มเติมจากการทำงานนอกบ้าน และแม้ว่าจีนจะมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจแล้ว แต่ผู้หญิงก็ยังคงไม่ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของสวัสดิการที่เพียงพอในการแบ่งเบาภาระงานบ้าน อินโดนีเซีย อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่ทำงานในภาคเกษตรกรรมและประมง ผู้หญิงในพื้นที่ชนบทก็ต้องรับผิดชอบทั้งการเพาะปลูกพืชผลและดูแลครอบครัว และบางครั้งก็ยังต้องออกไปทำงานในโรงงานทอผ้าหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆ ซึ่งการแบ่งภาระงานตามบทบาททางเพศก็ยังคงชัดเจนในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานหนักทั้งในบ้านและนอกบ้าน ซึ่งก็ทำให้พวกเธอเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย โดยในพื้นที่ชนบทของอินโดนีเซีย ผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานในฟาร์ม โดยการปลูกข้าวหรือว่าพืชผลอื่นๆ นอกจากนี้พวกเธอต้องทำงานในโรงงานที่ใช้แรงงานจำนวนมาก เช่นโรงงานผลิตสิ่งทอหรือว่าผลิตภัณฑ์พลาสติก และในขณะเดียวกันก็ต้องรับผิดชอบงานบ้านและการดูแลลูกๆ ซึ่งก็ไม่มีการแบ่งเบาภาระจากสมาชิกคนอื่นในครอบครัวเลย การขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและการพัฒนาทักษะทำให้ผู้หญิงอินโดนีเซียยังคงถูกจำกัดอยู่ในงานที่ใช้แรงกายอย่างมาก กัมพูชา ในกัมพูชาผู้หญิงเนี่ยทำงานหนักในหลายภาคส่วน ตั้งแต่การทำฟาร์มไปจนถึงการทำงานในโรงงานผลิตเสื้อผ้าและสิ่งทอ ซึ่งก็เป็นภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดของประเทศกัมพูชา แม้ว่าจะทำงานหนักและใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน แต่พวกเธอเนี่ยก็มาได้รับค่าจ้างต่ำและขาดสิทธิทางแรงงานที่ชัดเจน นอกจากนี้ผู้หญิงในชนบทกัมพูชาก็ยังต้องรับผิดชอบงานบ้านและการดูแลครอบครัว โดยการขาดการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือสังคม ซึ่งในฟาร์มเนี่ยนะครับ ผู้หญิงกัมพูชาต้องทำงานหนักในการเพาะปลูกและก็เก็บเกี่ยวพืชผล เช่นข้าวและพืชเศรษฐกิจอื่นๆ พวกเธอเนี่ยก็ยังต้องทำงานในโรงงานเสื้อผ้าที่มีเงื่อนไขการทำงานที่ไม่ปลอดภัยด้วย เช่นการทำงานในโรงงานที่มีสภาพอากาศร้อน และการทำงานที่ยาวนานโดยไม่มีเวลาพักที่เพียงพอ ซึ่งเมื่อกลับถึงบ้านแล้วผู้หญิงเหล่านี้ก็ยังต้องทำอาหาร ทำงานบ้าน และดูแลลูกๆ ทำให้พวกเธอเนี่ยต้องทำงานมากกว่าผู้ชายหลายเท่า มาลี ประเทศมาลีเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก ซึ่งภาระงานที่หนักเนี่ยก็ตกอยู่กับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ผู้หญิงในมาลีเนี่ยต้องทำงานในฟาร์ม ปลูกพืชผล และก็เลี้ยงสัตว์เพื่อเลี้ยงครอบครัว นอกจากนี้ยังต้องรับภาระงานบ้าน เช่นการหาน้ำ การทำอาหาร การดูแลสมาชิกในครอบครัวในหลายพื้นที่ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็ยังคงต้องเดินทางไกลเพื่อเก็บน้ำหรือว่าหาฟืนมาใช้ในครอบครัว โดยงานหลักของผู้หญิงในมาลีเนี่ยก็คือการทำฟาร์ม ซึ่งต้องใช้แรงงานอย่างมากในการปลูกพืชและการดูแลสัตว์เลี้ยง พวกเธอเนี่ยไม่มีเครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีที่จะช่วยในการทำงานได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ผู้หญิงเนี่ยยังต้องรับภาระการดูแลบ้านทำอาหารและดูแลสุขภาพของครอบครัวด้วย ซึ่งการขาดการเข้าถึงบริการพื้นฐานนะครับก็ทำให้งานเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นภาระที่หนักมากขึ้นของพวกเธอทำให้พวกเธอนั้นต้องตื่นเช้ามืดและก็ทำงานจนดึกโดยแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย เฮติ เฮติเนี่ยเป็นประเทศที่ยังคงเผชิญกับความยากจนและก็ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ผู้หญิงเฮติเนี่ยต้องทำงานทั้งในภาคการเกษตรและงานในบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท พวกเธอเนี่ยต้องทำงานหนักในการเพาะปลูกพืชผลและก็เลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังต้องทำงานบ้านและดูแลครอบครัว งานเหล่านี้เนี่ยก็มักไม่มีการแบ่งเบาภาระจากสมาชิกในครอบครัวเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานหลายชั่วโมงต่อวันโดยไม่มีเวลาพักผ่อน ซึ่งผู้หญิงในเฮติเนี่ยต้องทำงานหนักในฟาร์มปลูกพืชที่ใช้ในการบริโภคและก็การขาย พวกเธอนะครับต้องทำงานในสภาพอากาศที่ร้อนและมีเครื่องมือที่ล้าสมัย นอกจากนั้นก็ยังต้องรับภาระงานบ้าน เช่นการทำอาหาร การดูแลลูกๆ ซึ่งก็ขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน ทำให้การทำงานเหล่านี้เนี่ยยิ่งใช้เวลามากยิ่งขึ้น ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจก็ทำให้ผู้หญิงไม่มีเวลาเข้าถึงการศึกษา และการพัฒนาทักษะที่จำเป็น ยูกันดา ในยูกันดานะครับผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานในภาคเกษตรกรรมเป็นหลัก เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่พึ่งพาการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ ผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวพืชผล แต่ในทางกลับกันกลับไม่ได้รับการยอมรับและก็ค่าตอบแทนที่เหมาะสมเหมือนกับผู้ชาย นอกจากนี้ก็ยังมีภาระในการดูแลครอบครัวและการทำงานบ้าน โดยขาดการสนับสนุนจากทางภาครัฐและชุมชน ซึ่งผู้หญิงในยูกันดาเนี่ยต้องตื่นเช้ามืดเพื่อไปทำงานในฟาร์ม พวกเธอต้องทำงานหนักในการปลูกพืช เช่นข้าวโพด มันสำปะหลัง และถั่ว นอกจากนี้ยังต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยมือ ซึ่งก็เป็นงานที่ใช้แรงกายมาก เมื่อกลับถึงบ้านก็ยังต้องทำอาหาร ดูแลเด็กๆ และก็ทำความสะอาดบ้าน แน่นอนนะครับว่าการที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรอย่างเช่นน้ำสะอาด และก็เทคโนโลยีเนี่ยก็เลยทำให้งานเหล่านี้ยิ่งเป็นภาระงานที่หนักมากยิ่งขึ้น โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศที่ผู้หญิงเนี่ยต้องทำงานหนักที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งในปัจจุบันผู้หญิงทั่วโลกต้องเผชิญกับภาระงานที่หนักหน่วง โดยเฉพาะในประเทศที่มีการพัฒนายังไม่เต็มที่ และยังคงยึดติดกับบทบาททางเพศแบบดั้งเดิม แม้ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในด้านของสิทธิและการส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงในหลายประเทศแล้วก็ตาม แต่ว่าในบางประเทศนะครับผู้หญิงก็ยังคงถูกคาดหวังให้เป็นแรงงานหลักทั้งในบ้านและก็ที่ทำงาน ซึ่งการสนับสนุนด้านการศึกษา การพัฒนาเศรษฐกิจ และก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั้น ก็อาจจะช่วยให้ผู้หญิงมีโอกาสได้รับการแบ่งเบาภาระงานมากยิ่งขึ้น และสามารถพัฒนาชีวิตของตนเองได้ เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ